안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ ผมพบกับผมโอนะครับ จาก Learnkorean2gether นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดกับเพื่อนๆในหัวข้อนะครับ เราจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่ดีนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ มันก็จะติดปัญหาหลายอย่างนะครับ ปัญหาหลายอย่างก็อาจจะเป็นเช่น เวลาไม่มีนะครับ หรือว่าเลิกดึกหรืออะไรก็ตามแต่นะ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะไปดูภาพบรรยากาศนะครับที่ผมนั้นเริ่มเรียนมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเขาเรียกว่าที่พักนะครับที่พัก
เนื่องจาก ครบรอบ1ปีนะครับ ที่อยู่ที่ เกาหลีพอดีนะครับ ไม่รู้ว่ามีเสียงลมหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า หลายๆคนที่ก็มีคำถาม ว่า ผมเรียนภาษาเกาหลียังไงนะครับ หรือว่า มันมีบางคนทักมาว่าพี่อยู่กี่ปีแล้วคะ คือไม่ใช่นะครับ เพิ่งอยู่ปีเดียวนะครับ ก็ ทีนี้ ก็จะมาแนะนำ เทคนิคนะครับในการเรียน
ที่พักของผมนะครับที่ที่ผมอยู่แล้วก็ผมใช้เวลาเรียนรู้อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานนะครับ
ครับตอนนี้ก็ 3:23 นะครับ นี่ก็อยู่ในช่วง เราจะตอก ครับ นี่ก็อยู่กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เอาขวดปูนที่ติดอยู่ออกนะครับ เพื่อประหยัดตรงการช่าง อันนี้ก็เป็นการ พักนะครับ อีกคนหนึ่งก็ทำงานครับคนหนึ่งก็นั่งเล่น นะ ไม่ตัดวิดีโอตัดโอเคครับ รถเทียงแล้วก็ นี่ก็ ตอกตะปูครับต้องใช้ความสามารถมากนะครับถ้าตอกไม่ดีก็ตอกมือตัวเองครับ นี่ครับนี่นี่ครับนี่ ไป ครับอันนี้ก็ จะไปพักที่อื่นนะครับ ท่อนะครับท่อนี้ก็หนักมากนะครับผม ครับถือมือข้างเดียวเลย โอเค
หลายๆคนเนี่ยที่ได้ดูวิดีโอตรงนี้ก็จะรู้ว่าผมไปทำที่ทำงานนะครับ ไปทำที่ทำงานก็คือ อัดนะระหว่างที่ทำงานนะก็เอาบทเรียนเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาพูดให้เพื่อนฟังนะครับ ซึ่งเป็นที่ทำงานนะครับในอุโมงค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ผมทำงานเช่นเคยนะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่าผมเนี่ยเรียนรู้ระหว่างที่อยู่ที่ทำงานเอางานคือทำงานไปเรียนรู้ไป หรือกระทั่งว่าระหว่างที่เดินทางไปทำงานนะบนรถเรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไป เพื่อนๆนะครับต้องถามตัวเองนะครับว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ดีบางคนบอกรอพร้อมก่อน พร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ผมอยากจะบอกคำหนึ่งให้เพื่อนฟังนะครับก็คือว่า เริ่มเมื่อยังไม่พร้อมนะถือว่าดีแล้วครับเพราะว่าเพื่อนๆนะครับจะมีแรงผลักแรงกระตุ้นตัวเองจากความไม่พร้อมนี้นะครับ บางคนอาจจะพร้อมกว่าเราอาจจะใกล้ศูนย์เรียน อาจจะมีสื่อที่ดีนะครับแต่ทุกวันเนี้ยเพื่อนๆเข้าถึงสื่อได้ง่ายขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนบนเน็ตบน YouTube บน Facebook ต่างๆเพื่อนๆสามารถหาได้นะ เวลาเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าจะบอกว่าเวลาเพื่อนไม่เท่ากันแต่เอาจริงนะ เวลาเรา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะใครจะจัดสรรปันส่วนยังไงบางคนอาจจะเครียดเรื่องงานอะไรไม่รู้นะแต่สำหรับภาษาเนี่ยคือหลายๆคนที่เรียนแล้วบอกจะมีอาการอยู่อาการก็คืออาการเครียดนี่แหละเครียดจากการไม่ได้ลืมพยายามจะพูดแต่พอจะพูดพูดไม่ออกผมก็มีนะครับคนที่เป็นรุ่นน้องผมเขามีอาการเครียดเหมือนกันแต่ไม่ใช่เครียดจากการเรียนภาษาแต่ตอนนั้นเป็นตอนที่เรียนหนังสืออยู่ เขาทุกครั้งที่มีการติวหนังสือเขาจะไม่เครียดแต่เขาจะมาเครียดตอนว่าอาจจะทดสอบแล้วนะหรือว่าเอาง่ายเมื่อจะได้นำความรู้เหล่านั้นมาใช้เขาจะเครียดเครียดจนแบบคือคนนั้นเขาจะเครียดแล้วแบบเจ็บท้องครับปวดท้องไปเลยคือเครียดเหมือนผมไม่รู้เขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะหรือเปล่านะแต่เครียดแล้วจะเจ็บท้องแต่บางคนก็จะมีเหมือนกันก็จะมีอาการประมาณว่า เครียดอะพอไม่ได้มันก็รู้สึกเหมือนกับกดดันตัวเอง กดดันตัวเองให้เรารู้สึกแบบเอ้ย เครียดอะคือพอไม่ได้ เราเครียดกับสิ่งนั้นผมอยากจะให้เพื่อนเนี่ยมองกลับด้านนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆได้เนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไร ไม่ใช่มองว่าไม่ได้แล้วเครียดนะถ้าเพื่อนได้เพื่อนจะได้อะไรนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาได้เยอะ ไม่ใช่ได้สายสิญจน์หรือว่าด้ายแดงนะก็คือนะครับได้เฉพาะบางส่วนผมบอกเพื่อนๆแล้วว่าที่เพื่อนๆใช้ทุกวันเนี่ยหรือที่พูดผมพูดภาษาไทยเนี่ยอย่างเช่นคำว่าพูดเนี่ยพูด คำว่าพูดเนี่ยยังพูดทุกวันใช่ไหมก็ทำให้ได้ผมบอกแล้วว่าที่มาที่ไปของการได้เนี่ยมันคืออะไรของการพูดได้มันคืออะไรมีบทเรียนผมจะลงให้มีศัพท์ผมจะลงให้มีไวยากรณ์มีสำนวนมีคำแสลงต่างๆนะฮะโซกอโซตำผมลงให้มีปัญหาข้อสงสัยถามมาผมจะตอบให้แต่เพื่อนๆทำแค่อย่างเดียว ทำแค่อย่างเดียว แล้วก็อย่าหยุดนะครับก็คือการเรียนทบทวนตั้งใจนะครับแล้วจะได้นะครับ เพื่อนๆทำแค่เนี้ยทำแค่อย่างเดียวที่เหลือผมจะทำให้ ที่เพื่อนต้องทำก็คือเรียนทบทวนนะครับแล้วก็ใช้ ใครที่ใช้แล้ว ใช้ผิดแล้วกังวลว่าเฮ้ยใช้ผิดอายหรือว่าอะไรเงี้ยผมบอกนะครับว่าลืมไปซะนะครับลืมไปคำว่าอายไปซะนะครับไม่ต้องอายนะ บางครั้งเราทำในสิ่งที่ดีที่ถูกอยู่แล้วนะครับ แต่เราเขาเรียกว่าเหมือนกับอากระอ่วนแบบความไอ้คำว่าอายเนี่ยนะครับคำว่าอายเนี่ยมันมีเยอะใช่ไหมแต่เวลาเพื่อนๆใช้เพื่อนๆเริ่มได้อะถ้าเพื่อนๆฝึกนะครับฝึกในตอนที่เพื่อนไม่พร้อมฝึกในตอนที่เพื่อนทำงานอยู่ ถอนหญ้าอยู่นะหั่นแครอทอยู่ หั่น ซอรออยู่ใช่ไหมก็หั่นอยู่ใช้อยู่พูดอยู่เดินอยู่ ทำแค่ทุกวันผมขอแค่เนี้ยขอทุกวันบทเรียนผมลงให้280กว่าอันในตอนนี้และมันจะเยอะกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็น300 400 500เพื่อนๆมีหน้าที่แค่ดูลืมอะไรกลับไปดูแค่นั้นแหละนะครับแล้วเพื่อนก็จะได้นะผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าไม่ต้องเครียดนะคิดซะว่ากำลังถ้าอย่างที่ผมเคยแนะนำนะถ้าเครียดทำยังไงใช่ไหม อยากสนุกกับมัน เพื่อนๆทำสิ่งที่สนุกไปด้วยกับการเรียนไปด้วย บางคนสนุกกับการกินกินไปสิครับกินไปเรียนไปบางคนสนุกกับการห้ามสนุกกับการนอนนะไม่ใช่บอกฉันสนุกกับการนอนจะนอนไปอ่านไปซึ่งมันทำให้เพื่อนง่วงใช่ไหม บางคนก็ออกกำลังกายอย่างผมก็เคยออกกำลังกายนะชอบออกกำลังกายแบบ push up ไปหรือว่าดันพื้นไปเรียนไป ถ้าเพื่อน เบื่ออยากอ่านการ์ตูนอ่านการ์ตูนไปเรียนไปไม่เป็นไรได้ ถ้าเพื่อนสนุกกับการอ่านนิยายอ่านนิยายไปเรียนไป ทำสิ่งที่สนุกควบคู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วหาแรงจูงใจ ถ้าเพื่อนเบื่อกับบทเรียนเดิมๆไปลองดูเพลงเกาหลี ไปลองดูเพลงเกาหลีอยากจะบอกว่าเนี่ยครับ ผมเริ่มณจุดที่ผมไม่พร้อมผมเริ่มณจุดที่ผมไม่มี คือไม่พร้อมเพราะว่าผมไปเนี่ยศูนย์เรียนมันก็ไม่ใกล้ที่เรียนมันก็ไม่มีผมจำเป็นต้องเริ่มในแบบนี้เพราะผมคิดว่าถ้าผมไม่เริ่มมันก็ไม่ไปถึงไหนนะคนที่ไม่คิดจะก้าว คือถ้าเราก้าวเนี่ยเราก้าวไปก้าวหนึ่งมันมีก้าวสองก้าวสามมันอาจจะก้าวชิดๆก้าวสั้นๆแต่วันหนึ่งมันก็จะถึงเป้าหมายแต่ถ้าคนที่คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยนี่ดีกว่าหรือเราไปใกล้ศูนย์เราค่อยเรียนดีกว่าหรือเรามีเวลาเยอะๆเราค่อยเรียนดีกว่าหรือเรามีเงินเยอะๆเราค่อยทำดีกว่า สุดท้ายเพื่อนจะไม่ได้ก้าวแม้แต่ก้าวเดียวเพื่อนก็จะอยู่จุดนี้ระหว่างที่เพื่อนยังไม่ก้าวเนี่ยคนอื่นที่เขาก้าวไปแล้วเขาก็จะไปถึงจุดที่ไกลก่อนเพื่อนนะครับเอ้าเรียนปีนึงได้นิดนึงกับไม่เรียนเลยไม่ได้เลยมันก็มีความต่างให้เห็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจเพื่อนว่าทำแล้วก็อย่าซีเรียสกับมันถ้าเพื่อนนะครับทำแล้วไม่มีบอกคนบอกไม่มีคนคุยด้วยนะครับใครที่ดูช่องของผมอยู่เนี่ยนะครับหรือว่า take course ของผมไปเนี่ยก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้หรือว่าเข้าไปที่ใน มันจะมี Hello Talk นะครับซึ่งก็มีคนเกาหลีคนอะไรให้ลองเข้าไปดูนะครับหรืออีกหน่อยเนี่ยผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าวิดีโอที่มีการสนทนาตอบโต้เพื่อนจะได้ดูสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็อยากให้เพื่อนนะมีกำลังใจนะจำไว้นะครับเริ่มไม่พร้อมมันก็ยังดีซะอีกนะครับแล้วก็เริ่มตอนนี้เพื่อนก็จะเดินไปตอนนี้ไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่ได้ก้าวไปสักทีนะครับผมลงทุกอย่างให้เพื่อนๆทำแค่ดูทบทวนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเก่งกันทุกคนนะครับเดี๋ยวใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่ดูอยู่แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม그럼다음에봐요 안녕.